สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาพอกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องบ่ได้รีวิวรถโดนแล้วค่ะ คนน้ำพองค่ะมื้อนี้ผ่านไปผ่านมาก็เลยมาเห็นรถมาเห็นรถโอ้รถรถเป็นเป็นรถโดยสารเก่าค่ะพี่น้องเป็นอีซูซุอีซูซุโดยสารเก่าค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเฮามาเบิ่งรอบคันก่อนเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งนี่เฮามาเบิ่งรอบคันก่อนค่ะนี่ค่ะค่ะมีพร้อมคอกหรือว่าเขาบ่เจ้าบ่เอิ้นว่าคอกหรอกเขาเจ้าเอิ้นว่าอีหยังก่อนเหรอ
โครงหลังคา
เออเขาเจ้าเอิ้นโครงหลังคา
ค่าโดยสาร
โค้งดงโค้งหลังคาผู้โดยสารค่ะพี่น้องค่ะเป็นรถโดยสารเก่า กุดดินจี้บ้านโคกกุดดินจี้หน้ากำให้เป็นรถโดยสารเก่าค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งสภาพเนาะค่ะเนาะค่ะ
อีศูนย์ทีเอฟอาร์
เป็นอีซูซุ ที เอฟ อาร์ ค่ะพี่น้องค่ะเป็นอีซูซุ ที เอฟ อาร์ มาเบิ่งรถโดยสารเก่าค่ะพี่น้องเรามาเบิ่งข้างหลังก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะข้างหลังเป็นรถโดยสารเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะพร้อมใช้งานเด้อค่ะแต่ว่ามีสิมีแต่อยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าบ่ได้ทำความสะอาดค่ะพี่น้องคือบ่ได้ล้างบ่ได้
เพิ่นคือเปิดไฟไว้ท่าอย่างดีแท้
อันนั้นค่ะ จากเพิ่นก็เปิดไฟไว้นั่นไฟหม่องๆอยู่นั่นค่ะ เปิดไฟไว้นั่นเป็นอันไฟแต่ว่าอันนั้นมันใกล้สิตกแล้วล่ะ <laughs> เฮาก็ขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะขายตามสภาพเป็นรถโดยสารเก่าค่ะพี่น้องค่ะบ่มีตำหนิแน่ค่ะพี่น้องก็ว่าเฮาก็ขายตามสภาพสิขาด สิขาดแน่นิดหน่อยเด้อค่ะเด้อค่ะสภาพเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคนน้ำพอง Channel บ่ทันได้เบิ่งสภาพข้างในเฮาเบิ่งสภาพรอบนอกก่อนค่ะนี่ค่ะ ข้างหลังก็ดีๆอยู่เด้อค่ะมีบันไดมีหยังขึ้นพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเพิ่นว่าเจ้าของรถเพิ่นว่าพร้อมใช้งานค่ะพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แล้วมาเบิ่งรอบคันเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งรอบคันดอกยาง ดอกยางกะสิ พ่อใส่ค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นผ่านวานะแต่ว่าพ่อใส่ค่ะพ่อใส่งาน ค่ะซุ่มล้อด้านหลังซุ่มล้อด้านหลังเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นรถเสริมบ่นอนนี่เดี๋ยวคนน้ำพองสิไปซองเบิ่ง ค่ะเป็นล้อกระทะเด้อค่ะเด้อค่ะเป็นล้อกระทะ เป็นล้อกระทะนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาซองเบิ่งสุ่มมามาซองเบิ่งคันซี่กัน เสริมแหนบบ่ แหนบแหนบเสริมค่ะพี่น้องค่ะแหนบเสริมค่ะแหนบเสริม แหนบเสริมสภาพ ก็สิ พร้อมใช้งานเป็นรถโดยสารเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิขายตามสภาพขายตามสภาพค่ะพี่น้องค่ะเป็นดอกยางก็สิพ่อใส่อยู่ก็บ่ผ่านวันหนาแต่ว่าก็พ่อใส่ค่ะซุ้มล้อด้านหลังแห้งๆเป็นแหนบเสริมเด้อค่ะเด้อค่ะคันซี่ คันซี่บ่ตอค่ะพี่น้องค่ะคันซี่บ่ตอ คันซี่บ่ตอบ่ผุบ่พังค่ะคันซี่ดีๆอยู่ ค่ะ เป็นสีขาวสีขาวเหลืองค่ะพี่น้องเป็นรถโดยสารหนองบัวลำพูเก่าค่ะนี่ค่ะ ฮะ หนองบัวลำพูน้ำโสมและหน้ากำให้ค่ะนี่ก็จะติดป้ายไว้เดี๋ยวเรามาเบิ่งซุ้มล้อด้านหลังด้านหน้า ด้านหน้าฟังผู้โดยสาร แห้งๆค่ะพี่น้องแห้งๆค่ะ แห้งๆเลยดอกยาง ดอกยางบ่หนาปานใดแต่ว่าดอกยางข้างนี้ก็ดีๆอยู่ เป็นล้อกระทะ เป็นล้อกระทะ สภาพ สภาพดีอยู่เด้อค่ะด้านนอกเดี๋ยวเราสิได้มาเบิ่งสภาพอันข้างในค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ ค่ะ เอา เพราะว่าคือคนน้ำพองวานล่ะบ่พอรถบ่ได้ รถบ่ได้ทำความสะอาดค่ะพี่น้องรถบ่ได้ทำความสะอาด แอร์ก็สิแอร์เย็นบ่นอนนี่ แอร์แอร์คงสิบ่เย็นเพ่งก็สิบ่เพาะปานใดดอกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นระบบระบบมือหมุนค่ะเป็นระบบมือหมุนค่ะพี่น้องค่ะเป็นระบบมือหมุนเดี๋ยวคนน้ำพองหมุนเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ หมุนง่ายบ่ ค่ะหมุนง่ายอยู่ค่ะนี่ค่ะ เป็นระบบมือหมุนค่ะ แอร์บ่เย็นเพ่งบ่เพาะปานใดดอกค่ะ เบิ่งทรงเพราะว่าเห็นสภาพแล้ว เป็นเบาะหนัง เบาะหนังแบบเงือบแบบเงือบ <laughs> จักว่าแบบหยังล่ะคนน้ำพองเอื้อนแบบเงือบ เป็นแบบเงือบค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งหลังคาหลังคา หลังคาหัวอยู่ค่ะนี่หลังคา บ่บ่แม่นมันหัวดอกมันขาด เป็นหลังคาขาดค่ะพี่น้องค่ะเฮาขายตามสภาพค่ะ ขายตามสภาพดีแต่สภาพเฮาก็เอาไปเสริมไปเติมไปแต่งเอาค่ะพี่น้องค่ะไปเสริมไปเติมไปแต่งแต่ว่าขอให้เครื่องดีกับเป็นพ่อเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เป็นเบาะหนัง เบาะหนัง <coughs> โอ้ปิดเทียเดียวก็กรึบแห้งอยู่ <laughs> เฮามาเบิ่งสภาพด้านเครื่องค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งสภาพด้านเครื่องอันนี้เป็นอีซูซุอีซูซุ ที เอฟ อาร์ แม่นบ่ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ ค่ะเครื่อง สองพันห้า เด้อค่ะเด้อค่ะเป็นเครื่อง สองพันห้า เครื่อง สองพันห้า เบิ่งเครื่องก่อน เครื่อง ก็อีซูซุ เขาเอิ้นอีหยังเนี่ยเขาเอิ้น เขาเอิ้นเครื่องรุ่นฝาทองบ่หึเครื่องอีหยัง
เออเครื่องฝาท่อ
เครื่องฝาทองเนาะค่ะแม่นเครื่องฝาทองบ่รุ่นเครื่องค่ะนี่ค่ะ
แม่น
สภาพดีๆเลยค่ะสภาพดีๆเลย เบิ่งเครื่องแห้งๆอยู่เด้อค่ะนี่แข็งแห้งเครื่องแห้งอยู่ค่ะเครื่องแห้งอยู่ ค่ะเบิ่งเครื่องด้านเครื่องค่ะแห้งดีอยู่ เอาคนน้ำพองสิเอานี่ให้พี่น้องเบิ่งสภาพเครื่อง เครื่องดีค่ะเครื่องดีค่ะนี่แต่ว่าบ่ทันได้ติดเครื่องเบิ่งเนาะค่ะนี่
กุญแจบ่อยู่กุญแจอยู่นำเจ้าของเพิ่น
กุญแจบ่อยู่บ่ กุญแจบ่อยู่ค่ะ
กุญแจอยู่นำเจ้าของเพิ่น
กุญแจอยู่นำเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิย่างออกมาเบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะไฟตาค่ะสงสัยสิเป็นเดิมเดิม เดิมเดิมๆค่ะนี่ค่ะไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายใส่ได้เบิดค่ะพี่น้องค่ะใส่ได้เบิดเลยค่ะ คนน้ำพอง Channel ถามเจ้าของเพิ่นแล้วเบิ่งมีนั่นบ่นี่ แผ่นกันฮ้อนบ่มีค่ะแผ่นกันฮ้อนบ่มี แผ่นกันฮ้อนบ่มี บ่มีบ่มีแผ่นกันฮ้อนแล้วมาเบิ่งซุ้มล้อด้านหน้าฟังคนขับ ดอกยางหนาๆค่ะดอกยางใส่งานค่ะพร้อมใส่งานได้เลยค่ะ เครื่องสองพันห้าเด้อค่ะเด้อค่ะเครื่องสองพันห้า เครื่องสองพันห้า มาเบิ่งฟังคนขับดู เป็นระบบพ่วงเป็นระบบมือหมุนค่ะพี่น้องค่ะเป็นระบบมือหมุน
พวงมาลัย power
พวงมาลัยอย่างเพราะว่าพวงมาลัย power พวงมาลัย power ค่ะพี่น้องค่ะ แอร์ก็คงสิบ่เย็นเพ่งก็คงสิบ่เพาะปานใดดอกหาเติมเอาเด้อค่ะเด้อหลังคาก็สิมีเป็นหม่องมันขาดคือคนน้ำพอง Channel ว่าล่ะกับห้อย ห้อยหม่องนี้เพิ่น ติดไว้เพิ่นต่อไว้เพิ่นเพิ่นเพิ่นปิดไว้คงสิหัวเนาะคงสิขาด กระจก แต่ว่าไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายออกเบิดค่ะพี่น้องค่ะออกเบิดเลย เป็นรถโดยสารเก่าค่ะเขาสนใจจังใดเฮาก็ต่อเอากับเจ้าของรถเพิ่นเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคนน้ำพองสิเจ้าไอ้คนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นให้ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่เท่าใดก่อเหรอ
หกหมื่นห้า
ตัวนี้เขาเปิดเพิ่นเปิดราคาอยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทค่ะพี่น้อง
ต่อได้ ต่อได้ต่อได้
หกหมื่นห้าพันบาทเจ้าของรถเพิ่นว่าต่อรองได้ค่ะพี่น้องต่อรองเอาเด้อค่ะเด้อต่อรองเอาเฮาก็ขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะค่ะขายตามสภาพ ขายตามสภาพรถค่ะพี่น้องค่ะรถก็ใช้หลายปีแล้วก็ต่อเอาค่ะพี่น้องค่ะขายตามสภาพ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ